หนึ่งสองสามครับผม
สวัสดีค่ะ ดร.เพ็ญพาศรีเงินดีค่ะ ประธานชมรมรักวัฒนธรรมประเพณีสตรีหนองแค ข้าราชการบำนาญค่ะ วันนี้มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานมหัศจรรย์ข้าวต้มลูกโยนจังหวัดสระบุรี นางรำแต่ละอำเภอมาร่วมงานกันอย่างมากมาย ปีนี้วัดพระพุทธฉายตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีจัดงาน 2 วันค่ะ วันที่ 29 และวันที่ 30 เดือนตุลาคม อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งใกล้และไกลไม่ติดภารกิจไหน มาชมวัฒนธรรมที่ดีงามของจังหวัดสระบุรีนะคะ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้ ทุกครั้งจะจัดเพียงวันเดียว วันนี้จัด2 ครั้ง วันนี้จะเป็นการลำบวงสรวงด้วยเพลงเชิญครูบูชาครู ส่วนในวันพรุ่งนี้จะ โชว์ในเพลงลำวงสระบุรีและชมสาวสระบุรี ขอเชิญชวนนะคะ เราต้องสืบสานรักษาและต่อยอดวัฒนธรรมที่ดีของไทยให้คงอยู่คู่คนไทยมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ เชิญค่ะ เชิญเชิญเชิญทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านไม่ว่าจะผ่านสื่อในด้านใด
ในลำดับต่อไป
วันนี้ชมรมรักวัฒนธรรมประเพณีสตรีหนองแค
นะครับเป็นการแสดงพระธรรมเทศนา
และชมรมวัฒนธรรม
องค์แสดง
อำเภอแก่งคอยได้มีโอกาสมาร่วมงาน
พระธรรมเทศนา ใน
ที่วัดพระพุทธฉายตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
วันนี้นะครับ พระมหาศรีชัยธรรมโชโต
เป็นการจัดงานมหัศจรรย์ข้าวต้มลูกโยน
เลขานุการรองเจ้าคณะภาคสอง
วันนี้เป็นงานวันแรกวันที่ 29 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2566 พรุ่งนี้มีงานอีกหนึ่งวัน
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัด พระพุทธฉายเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา
วันนี้จะมีการลำบวงสรวงด้วยเพลงบูชาครูเชิญครู นางรำที่มารำในวันนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 200 ชีวิตด้วยกัน ส่วนในวันพรุ่งนี้วันที่ 30 ตุลาคมจะมีมากกว่า 1,000 จึงขอเชิญชวนนะคะ เราควรที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมดีๆ ประเพณีที่สวยงามของจังหวัดสระบุรี
พรหมาจะโลกาธิปติสหัมปติ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณี ที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นั่นคือมหัศจ
ปัตถันชลีอันทีวรังอายาจ
รรย์ข้าวต้มลูกโยนจังหวัดสระบุรี ท่านที่อยู่ทั้งใกล้ทั้งไกลพรุ่งนี้ไม่ติดภารกิจที่ไหนหรือ
ทา สันติปทาปรชคชาติกา
อยากจะมาดูว่า งานจริงๆข้าวต้มลูกโยนเขาโยนอย่างไร
เทเส ตุธัมมังอนุกัมปิมังปะ
และวัฒนธรรมนี้ มีความเป็นมาอย่างไร
ทัง
ชมขบวนแห่ พระพุทธเจ้าเปิดโลกจากชั้นดาวดึงส์หลังจากที่ไปโปรดพุทธมารดา
นะ โม ตัสสะภะคะวะโต
ลองมาชมนะคะว่าพรุ่งนี้จะสวยจะงามจะอลังการ
อะระหะโต
วันนี้เป็นเพียงวันแรกนะคะ เราจะมีการรำบวงสรวงด้วยเพลงเชิญครูบูชาครู ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ งานของไทย ถือว่าเป็น งานที่ต้องช่วยกันอนุรักษ์และก็ สืบสานรักษาต่อยอดให้ยืนยงคงอยู่คู่ประเทศไทยตลอดไปค่ะ
โอ้วันนี้สวยมากเลยถ่ายกันไม่หวัดไม่ไหววันนี้ สวยมากๆเลย โอ้สาวสระบุรีสวยมากครับวันนี้ยังมาทันนะครับยังมาทันนะครับเรียนเชิญนะครับ สวยทุกคนเลย วันนี้เป็นงานบุญนะครับ ซ้อมใหญ่วันนี้สระบุรี
ยืนให้มัน
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
สวยครับสวยครับมองกล้องหน่อยนะครับ วันนี้แม่ๆเรามาถ่ายรูปมีความสุขมาก ทุกคนมาถ่ายรูปมีความสุขมาก ถ่ายแล้วครับถ่ายเรียบร้อย วันนี้อันนี้ไลฟ์สดอันนี้ไลฟ์สดอยู่จ้ะ ไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโออยู่สองอย่างพร้อมกัน ขอบคุณจากทับกวางนะครับแม่ๆเขามีความสุขมากในการถ่ายรูปวันนี้ได้แต่งตัวสวยที่สุด วันนี้วันสำคัญนะครับผม เห็นไหมเห็นไหมยังมีคนดูอยู่เยอะแยะเลย ผมครับขอบคุณมากๆนะครับ
มาทำแบบประเมิน
อ๋อ เอา
เอาน้องๆมาทำอะไรกันนะวันนี้
มาทำแบบประเมินค่ะแล้วก็มาร่วมงานด้วย
อ๋อครับผมครับผมเป็นไงวันนี้งานมันสนุกไหม
อ๋อ
ยัง
ยังไม่ได้
เอาขอสัมภาษณ์หน่อยขอสัมภาษณ์หน่อย เป็นยังไงบ้างเรียนพยาบาลยากไหม
ยากนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็โอเค
โอเค อืมอยู่ปีสอง
ใช่ค่ะ
แล้ว การสอบต่างๆของเข้ามหาลัยนี่ก็ยังไงฮะเราได้สอบเข้าไหมหรือว่าเขามีโควต้าเรียนอยู่แล้วอันนี้
อ่ามันมีหลายรอบค่ะก็อย่างหนูเข้ารอบแรกก็รอบสอง
อ๋อ จบมามีงานรองรับเลยไหม
มีค่ะมี
อ๋อมีอยู่เนาะ
ใช่
ครับครับ เอาไม่เป็นไรเอา
ขอบคุณ
เอา ตอบเอาตอบเลยเนี่ยคนนี้
อ๋อเขาจะถามอะไรถามอะไรถามได้เลยถามอะไรเลยคะ
ประเมินให้น้องเขาเลยเนี่ยเอา
อ๋อให้หนูถามใช่ไหมคะ
อ๋อถามจะมีทำ
โอเค คุณลุงอายุเท่าไหร่คะ
อายุ54
อีก6 ปีก็จะครบ60
โอ้ น่าน
โอเคค่ะ
ยามจ้า
อยู่จังหวัดสระบุรีไหมคะหรือว่า
ไม่ใช่ครับผมอยู่บนนู่นครับ
เดินทางมาไกลหลายร้อยกิโลเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะ
อยู่เต็มเลยครับเรามาถ่ายทำคลิป งานที่ วัดพุทธฉายนะจ๊ะ
อ๋อค่ะ แล้วรู้ว่าจะมีงานได้ไงคะประชาสัมพันธ์หรือว่า
จากประชาสัมพันธ์ครับ
เรียนซ้
คุณลุงคิดว่าสถานที่จัดกิจกรรมอะคะมีความเหมาะสมไหมคะ
โอ้เหมาะสมมากๆทุกอย่างลงตัวเพราะว่าเป็นวัดแล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มี รูปภาพพุทธฉายใช่ไหมที่เป็นรอยพุทธบาทอยู่ข้างบนนะครับสวยงามมากนะครับ
ค่ะแล้วคุณลุงคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไหมคะ
เป็นสถานที่เขาเรียกว่ายังไงล่ะส่งเสริมวัฒนธรรมและก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
อืม
เชิงวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วคุณลุงคิดว่าระยะเวลาในการจัดกิจกรรมอะค่ะมีความเหมาะสมไหมคะ
โอ้เหมาะมากเลยครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูจะออกพรรษาใช่ไหมงานคือเริ่มพรุ่งนี้แต่วันนี้เป็นการซ้อมใหญ่การจัดกิจกรรมพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะแล้วคุณลุงคิดว่าการประชาสัมพันธ์นะคะมีความทั่วถึงหรือว่าหลากหลายไหม การประชาสัมพันธ์
ก็เข้าถึงอยู่ระดับหนึ่งนะแต่บางคนยังไม่รู้ก็มี ส่วนใหญ่จะรู้มาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็จาก YouTube ที่เขาช่วยกัน
ห้องน้ำมีความสะอาดแล้วก็เพียงพอไหมคะ
ก็ สะอาดอยู่ครับสะอาดอยู่ถือว่าเยี่ยมอยู่สะอาดห้องน้ำห้องท่าพร้อมอยู่เหมาะที่กับจัดงานใหญ่ๆนะครับ สวยงามไหม
แล้วก็ ค่ะแล้วก็สถานที่จอดรถนะคะมีความเหมาะสมไหมคะ
สถานที่ จอดรถก็ ถ้าพรุ่งนี้ไม่แน่จะพอเพียงไหมแต่วันนี้ก็ยังพอมีที่จอดอยู่ยังพอจอดได้อยู่นะ
ค่ะ แล้วก็การรักษาความปลอดภัยอะค่ะดีไหมคะ การรักษา
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอยู่นะวันนี้ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอยู่
แล้วคุณลุงคิดว่าราคาข้าวต้มลูกโยนนะคะมีความเหมาะสมไหมคะ
ราคา
มันแพงหรือว่าถูกไป
โอ้ ราคาผมไม่รู้นะแต่คิดว่าไม่น่าจะแพงเพราะว่าวัตถุดิบมันทำมาจากในพื้นที่อ่ะ
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์แล้วก็สร้างคุณค่าทางจิตใจไหมคะ
ครับเยี่ยมเลยครับ
คุณลุงคิดว่าจะมาร่วมกิจกรรมในครั้งถัดไปไหมคะ
ครับพรุ่งนี้ก็จะมาอยู่ครับ
คุณลุงมีความพึงพอใจในการร่วมงานนี้มากน้อยแค่ไหน
โอ้ดีใจมากครับภูมิใจมากที่ได้ร่วมงานในครั้งนี้
นะคะ
ขอบคุณครับขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะครับ
ได้ค่ะ